ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง แอบรักหนุ่มข้างบ้าน ตามไปดูกันเลยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ปอด้วยนะคะ ตื่นเต้นจังเลย หนุ่มข้างบ้าน เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้สองเดือน ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลย ที่สำคัญ เขาเรียนโรงเรียนเราด้วย ทำยังไงดีเนี่ย ถึงจะได้คุยกับเขา อืม ทำไมเขาไม่ค่อยออกจากบ้านเลยนะ เป็นเด็กเรียนหรือเปล่า หรือว่าจะมีแฟนอยู่แล้ว ต้องใช่แน่ๆเลย ต้องมีแฟนอยู่แล้วแน่เลย ถ้าฉันเข้าไปแทรกกลาง ไม่ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันขอรักแบบห่างๆ อย่างห่วงๆ ตามสไตล์นางเอกดีกว่า โอ้โห นี่แม่จะเผาบ้านหรือเปล่าเนี่ย แค่ขายโรตี ทำไมควันเยอะขนาดนี้ แม่จ๊ะ ทำอะไรเนี่ย ควันเยอะจัง <coughs> ก็ขายโรตีนะสิ ทำไมควันเยอะ ก็แม่จุดเตาถ่าน เตาแก๊สอะมันเปลืองเข้าใจไหม ใช้เตาถ่านเนี่ย โรตีมันจะได้หอม น่ากิน นี่ รีบไปเปลี่ยนชุดเลย แม่จะเข้าไปกินข้าวแล้วหิว จ้าแม่ ไปกินให้อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง อยู่กันสองคนแม่ลูก ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ ไม่มีหัวหน้าครอบครัว หัวหน้าครอบครัวก็คือแม่ สงสารแม่จังเลย เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็ก <laughs> แต่แม่ก็เป็นคนตลกนี่แหละ ฉันเลยไม่เครียด ไม่มีพ่อก็ไม่เห็นเป็นไรเลย มีผู้ชายข้างบ้านหล่อๆ มาช่วยดามใจก็พอ <laughs> ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย เอ๊ะมาแล้วจ้ะแม่ ไปกินข้าวเลยนะจ๊ะ กินนานๆ หนูจะอยู่เฝ้าเอง แม่ไม่ได้ให้มาเฝ้า แม่ให้มาขายของ อย่าลืมขายได้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเงินไปโรงเรียน จ้าแม่ แหม หนูขายอะขายดีอยู่แล้วน่ะ โรตีกรอบกรอบอร่อยอร่อย ธรรมดาสิบบาท พิเศษใส่ไข่แถมใจ ยี่สิบเองจ้า <laughs> นี่พวกน้องๆ อาทิตย์หน้าไปเข้าค่ายต้องหุงข้าวให้เป็นรู้ไหม พี่สอนแล้วต้องจำให้ได้ด้วย เข้าใจไหมฮะ เข้าใจแล้วครับพี่ ทำอะไรกันอยู่นะ แอบดูหน่อยก็แล้วกัน ใจมัน เรียกร้อง ล่ำร้องว่าอยาก ดู ไหนดูสิทำอะไรกันอะ หุงข้าวด้วยฟืนเหรอ อยู่ในชุก เอ้ยไม่ใช่สิ อยู่ในยุคหินหรือไงนะ จะว่าไปแม่ฉันก็หุงด้วยฟืนเหมือนกัน ทำอะไรน่ะ โห ไกลๆขนาดนี้ยังหล่อ เท่าใกล้ล่ะมันจะหล่อขนาดไหน <coughs> ทำอะไรนะฮะ แอบดูผู้ชายจ้าหล่อมากเลยมาดูด้วยกันไหม หล่อขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ใช่สิฉันมองมาหลายเดือนแล้ว จริงเหรอฮะ จริงสิทำให้เสียงคุ้นๆแม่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  แม่มาทำอะไรตรงนี้ฮึตกใจหมดเลย ถ้าฉันไม่มายืนตรงนี้ฉันจะเห็นหรือไงว่าลูกสาวฉันน่ะ มายืนข้าง ข้างกำแพงเหมือนหมาเลย นี่ ทำไม ชอบไอ้หนุ่มบ้านนี้เหรอ แม่ก็ตลกไปได้ ว่าไงชอบไอ้หนุ่มบ้านนี้เหรอเดี๋ยวแม่จะจัดการให้ แม่ หนูขอแอบมองแบบนี้แหละ กลับบ้านเร็ว ให้แม่ขอเบอร์ไหม แม่ จะไปขอเบอร์เขาทำไมล่ะ ถ้าได้ก็ดี แม่เรานี่ ท้าชนตลอดกลับบ้านเถอะนะแม่ เฮ้ย แม่นะแม่ อดแอบมองเลย เฮ้ย หวังว่าสักวันเขาจะมาซื้อโรตีกรอบของฉันนะ แม่ เข้าบ้านไปได้แล้วหนูจะตั้งใจขายนะ โรตีกรอบแสนอร่อยจ้า อร่อย อร่อยกว่าโรตีก็แม่ค้านี่แหละจ้า หุยพูดขนาดนี้ถ้าเขามาซื้อฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ออกมาสิไม่ชอบกินของหวานหรือไงนะ <coughs> อะไรติดคอเหมือนมีใคร พูด กับฉันเลย เป็นอะไรพี่ เออไป ลุกลุกลุกวันนี้พี่เลี้ยงขนม บ้านนู้นแล้วกัน อยู่มาตั้งสองเดือนแล้วยังไม่เคย อุดหนุนของเขาเลย จริงเหรอพี่ อืม แต่พี่ไม่ชอบกินขนมหวานนะ อืมสักหน่อยนะไปเหอะ ดีใจจังเลยพี่จะเลี้ยงขนม ตามมาตามมา พี่ ได้ข่าวว่า แม่ค้าร้านโรตีกรอบอะน่ารักนะ อืม น่ารัก คนน่ารักมันจะมีแฟนแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเธอสองคนอยู่เฉยๆกันแล้วกัน เข้าใจไหม พี่ ถ้าชอบก็จีบ พี่บอกว่าให้เบาๆไงเล่า จีบเจิบอะไรกัน เพิ่งจะมาอยู่ ไป โรตีกรอบกรอบแสนอร่อยจ้า พิเศษสิบบาท ใส่ไข่ ยี่สิบ แต่ถ้าเพิ่มใจด้วย ฟรีจ้า อุ๊ย อุ๊ย รับอะไรดีคะ ขอพิเศษ ใส่ไข่ เพิ่มใจด้วย ก็น่าจะดี โอ้โห ยิงมาขนาดนี้ ฉันทำตัวไม่ถูกเลยนะเนี่ย โอ้พี่อยากอ้วกว่ะ นี่ อยู่เฉยเลยสองคน ขอสามเลยก็แล้วกัน ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย โอ้ย ฉันทำอะไรไม่ถูกแล้ว ก็คือโรตีพิเศษใส่ไข่ สามนะจ๊ะ โอ้ยยิ่งมองใกล้ๆ ยิ่งหล่อ เฮ้ย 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 มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่า ฉันสวยทุกวันอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ตอนนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ย นั่นน้องเขาเหรอน่ะ อย่าบอกนะ ว่าแฟนไลน์มาหา เฮ้ย เซ็งเลย รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รีบทำให้เดี๋ยวนี้แหละ ครับ ผมรอได้ อืม ผม ย้ายมาอยู่นี่ได้สองเดือนแล้ว อยู่บ้านฝั่งตรงข้าม เออ ค่ะ ฉันรู้แล้ว นี่จ้ะ ได้แล้ว หกสิบบาทจ้ะ โอ้โหพี่ เขาสวยจังเลยนะ พี่จีบสิ เอาเปล่า ถ้าพี่ไม่กล้า เดี๋ยวผมขอเบอร์ให้ เอาไหม นี่ น้อยๆหน่อยนะ ฉันจีบเองได้ถ้าฉันชอบจริง เข้าใจไหม กินกินไปเถอะ อย่าพูดมาก เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย <laughs> พูดไม่ถูกเลยอะ ใกล้ขนาดนี้ หายใจแทบลดต้นคอ <laughs> ลุย เดินหน้าพร้อมลุย ไม่สิ เก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน